ตลาดนัด อันนี้ไก่ย่างบางตาล ตลาดนัดไปรษณีย์นะทุกคน สวัสดีวันอังคาร มาเดินตลาดนัดนิดหน่อยค่ะ อันนี้เดินตลาด อันนี้ขาหมูค่ะทุกคน อันนี้หมูกรอบ ร้อนๆเลย กุ้งสดๆลวกค่ะ
เริ่มออกลูกเต็มต้น
บะหมี่หมูแดงเจ้าอร่อย สายไหม หมูปิ้งราคา6 บาท ข้าวเหนียวนิ่มเจ้านี้อร่อยมาก เอาไหมพี่โตข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบขายไงครับ
20จ้า
เอาอย่างละ
อย่างละ ไม่เอาไม่เอา นี่แหละ มีไม้กันสั่นนี่ดีเลยนะ
เอาปลาส้ม50
ขนมหวานมากมายอร่อยด้วยค่ะทุกคน ตลาดนัดไปรษณีย์มีของให้เลือกหลากหลายนะ ถ้าทุกคนอยากมี ถ้าอยู่ใกล้ๆก็มาหาของกินของใช้แถวนี้ได้ราคาไม่แพงด้วยค่ะ อันนี้ผลไม้ต่างๆ ก็เดี๋ยวซื้อมะม่วงกับฝรั่งกลับไปกินที่ทำงานกันค่ะ
กรอบภูเลยอ่ะ
25 บาท มาหาซื้อกันได้ค่ะ อร่อยด้วย วิดีโอนี้พามาดูของกินของใช้ที่ตลาดนัดไปรษณีย์ค่ะ ใครอยู่ใกล้ๆมาหาซื้อของกินของใช้ได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ